สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาสอนวิธีการเปลี่ยนพวงมาลัย Nissan March นะครับใส่คอพับแล้วก็พวงมาลัยก้านยกนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่ามันต่างจากพวงมาลัยเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับระยะความสูงจากพวงมาลัยเดิมกับพวงมาลัยก้านยกใส่คอพับนะครับเข้าไปติดตามชมกันได้เลยครับ
อ่าโอเคนะ เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนพวงมาลัยนะครับคันนี้ Nissan March มีแอร์แบ็กด้วยนะอย่างที่เคยพูดในคลิปที่แล้วนะครับว่า ผมเคยอธิบายให้พี่เจ้าของรถเขาว่า ถ้าเราถ้าเราถอดถ้าเรามีแอร์แบ็กแค่ลูกเดียวเนี่ยข้างขวาลูกเดียวเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องใส่ตัวหลอกแอร์แบ็กนะครับเพราะว่า ถึงไฟมันจะดับมันก็ไม่ได้มีผลอะไร ยังไงมันก็ไม่มีแอร์แบ็กให้ระเบิดอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากจะให้มันสวยๆอยากจะใส่ไฟดับไฟเพื่อที่จะดับแอร์แบ็กก็ตามใจนะครับคันนี้ก็เหมือนกันเขาบอกว่าใส่ไปเลยพี่อยากให้มันดับ อ่ะวิธีติดวิธี ถอดแป้นแต่นะครับเขาจะมีรูอยู่ตรงนี้เอาไขควงแทงเข้าไปครับมันจะเจอล็อกอยู่ข้างใน อ่ะ เดี๋ยวผมแทงแป๊บหนึ่งนะแทงออกยากแล้วเดี๋ยวออกก็เดี๋ยวจะพามาดูข้างในนะครับว่ามันจะต้องแทงล็อกยังไงนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองแทงดูก่อน โอเค อย่างนี้ พอแทงแล้วอ่ะแต่มันลั่น เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ออกก่อน นี่นะครับ กล่องฟิวเขาอยู่ตรงนี้ นี่ นี่กล่องฟิวนะยกขึ้นมาครับ ฟิว ดึงออกมาครับ อืมกลางกลางออกแล้วก็ยกขึ้น ปึ๊บ นี่ กล่องฟิวเขาอยู่ในนี้ ฟิวแต่อยู่ไหนเดี๋ยวเราหาก่อน นี่นะครับรีเลย์แต่ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ ปึ๊บอ่าดึงออกนะครับใส่ไว้ในนี้ ตัวแรกนะตัวตัวติดกับตัวนี้นะ อย่าลืมนะ ดึงออกแล้วก็ลืมใส่ตรงไหนอีกนะอ่ะเดี๋ยวเราลองแต่ดูก่อนนะครับว่าดังไหมนะ โอเคไม่ดังก็เดี๋ยวผมถอดแป้นแต่แป๊บหนึ่ง มาออกแล้วนะครับ แทงยากหน่อยเขามีสามล็อกด้วยนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ อ่ะเดี๋ยวเราเราถอดเราถอดสายแต่ออกก่อน สายแต่เป็นงี้ นี่นะเขาจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้เห็นไหม นะมีเขี้ยวอยู่นิดๆกดก่อนนะอย่าไปดึงนะดึงไงก็ไม่ออกนะไม่กดอ่ะมันมันแน่นแล้วก็แอร์แบ็กอันนี้ เอาไขควงปากแบนงัด งัดตรงตูดมัน นี่ มือเดียวลำบากหน่อยวะ อย่าเพิ่ง on กุญแจนะ on แล้วติดแล้วมันจะไม่ดับนะนะ ผมบอกก่อนนะ ห้าม on กุญแจนะ ใส่ตัวหลอกให้เสร็จก่อนนะ แล้วค่อยแล้วค่อยนี่ เห็นไหมออกมาแล้วแอร์แบ็ก ทีนี้ ให้ดูก่อนเมื่อกี้ที่เรางัดอยู่ก็คือตรงนี้ ที่เราไขควงแทงมา มันจะแทงเข้ามาเจอตรงนี้ นี่ ฮึบ แทงเข้ามาอย่างนี้ แล้วมันก็จะเจอตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมแทงเข้ามาแล้วก็จะเจอตรงนี้ แล้วก็พยายามดัน ดันเข้ามาอย่างนี้ มันจะอย่างเงี้ย มันจะหลุดล็อกอะไรของมันอย่างเงี้ยแหละ พยายามดัน อึ๊บ พอดันเข้ามาเสร็จ ล็อกตรงนี้มันจะหนี พอล็อกตรงนี้มันจะหนีจากขาตรงเนี้ย เนี่ย มันก็จะหลุดออก ทีนี้มันจะหลุดสองตัว ข้างล่างมันจะไม่มีที่แทง มันจะหลุดออกมาอย่างนี้ก่อน ข้างล่างจะไม่มีที่แทง ให้เราดึงออกมาอย่างนี้เลย แล้วก็ยกขึ้นมา มันก็จะหลุดออกมาเลย เพราะว่าตรงนี้มันแค่เป็นเป็นขางับลงไปเฉยๆ เห็นไหม ตรงนี้มันจะไม่มีที่แทงเนี่ย ผมหาอยู่ไม่เจอที่แทงเลยนะ อันล่างเนี่ย โอเคนะ เดี๋ยว วัดก่อนว่าระยะเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาตลับเมตรแป๊บหนึ่ง เอาจากมือก่อน จากมือ เหมือนเดิมนะ เอามือจับลงไปเนี่ย สันมือจับไปแล้วก็เนี่ย ประมาณปลายนิ้วชี้พอดี ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเอาตลับเมตรมาวัดว่าเท่าไหร่
สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ รองเท้าเบรเกอร์นะครับ เขาไม่ได้มีแต่รองเท้านักเรียนนะ รองเท้าฟุตซอลสวยๆนะครับ ใส่เตะฟุตซอลสวยๆ เยอะแยะเลยนะครับ สามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เบรกเกอร์ฟุตซอล นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
มาครับ เราได้ตลับเมตรมาแล้ว ก็ หลังจากที่วัดดูนะครับ ประมาณสี่นิ้วนะ เนี่ยประมาณสี่นิ้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพวงมาลัยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองวัดดูนะครับว่ามันสูงเท่าไหร่นะ ที่เราจะเปลี่ยนกันนะครับ เหมือนเดิมครับ เอากากบาทนะครับ ขายนะครับ ตบตบถ้าทำคนเดียวนะ เอาขาหนีบพวงมาลัยไว้ครับ ตบ ตบแล้วก็หมุนมันออกครับ จำได้ว่าเบอร์สิบเก้านะ คันเนี้ย ทุบพวงมาลัยไม่ออกนะครับ เนี่ยผมทุบแล้วไม่ออกนะ ต้อง พึ่งโซเน็กนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาโซเน็กมาฉีดนะ ฉีดเข้าไปตรงแกนพวงมาลัยอะครับ ให้โซเน็กมันเข้าไปหน่อยนึง แล้วก็ ทุบมันออกนะ อยากจะบอกว่าไม่อยากจะใช้สามขาดึงนะครับ เพราะว่าเวลาเราดึงเนี่ย เราเอาสามขาเกี่ยวเข้าไปในเหล็กอะ บางทีอะดึงแล้วมันก็แบบว่า มันจะไปบิดเหล็กข้างใน แล้วก็ตัวกรอบพวงมาลัยอาจจะเสียได้นะครับ เนี่ยผมใช้ค้อนยางทุบนะ ไม่ใช่ค้อนเหล็กนะครับ พวงมาลัยยังอยู่ในสภาพเดิมเนี่ยหลุดแล้ว บางทีเอาสันมือทุบจนปวดมือครับ ก็ต้องประยุกต์ใช้อะไรบ้างนะ ถอดออกมาแล้วเนี่ย คอพวงมาลัย Nissan March นะครับ คอรหัส เอ็น สิบ นะ เดี๋ยวเราจะใส่คอบาง หยิบคอออกมาดูนะครับ ดูร่องดูอะไรดีนะ เขาจะมีรูอยู่ด้านหลังนะครับ ถอดปลอกมันออกก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยเอารูข้างหลังเนี่ยเอาเอา mark ไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็รูเนี่ยลงข้างหลัง สายเนี่ยพับเข้าล่างเข้าขอบคอด้านในก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ากดลงไปแล้วเนี่ยมันจะ เอาออกไม่ได้นะ คอไขน็อต ยึด พอตึงมือนะครับ ผมเคยเจอคำถามในเฟซนะครับเขาถามว่าคอปลอมไหม คอไม่ปลอมนะ บางทีอาจจะไขแน่นเกินไปนะครับ เพราะมีช่วงระยะฟรีลงไปเยอะนะ
ไปลองมาแล้วพวงมาลัยตรงวัดให้ดูก่อน เมื่อกี้สี่นิ้วใช่ไหม อันเนี้ยเท่าพวงมาลัยพวงมาลัยอันเนี้ยพวงมาลัยไอ้นาดี้อันเนี้ยระยะเท่าอันเดิมเลย เดี๋ยวเราจะถอดนะครับ แต่ก่อนถอดเดี๋ยวไขน็อตเข้าไปก่อน นะไขน็อตให้แน่นก่อน คันนี้ดีพวงมาลัยตรงนะครับ ไม่ต้องไปตั้งศูนย์ตั้งอะไรนะ อึ๊บ อ่าโอเค ตึงละ ถอด ไขน็อตออกเอาพวงมาลัยออกก่อนเดี๋ยวเราจะประกบคอคอพับเข้าไปนะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว เราไปใส่ฟิวแตร์ก่อนแล้วเดี๋ยวเรารู้แล้วเดี๋ยวเราจะได้ลองแตรได้นะ เสร็จแล้วอ่ะลองแตรครับ แตรดังแล้ว แล้วก็ เราจะประกบคออันนี้ลงไปนะ เหมือนเดิมนะครับ นี่นะสีเหลืองนะ เสียบกับปลั๊กแตนเก่าแต่ไม่รู้จะลงไหมนะ เพราะว่าปลั๊กแตนเก่าจะเล็กจริงๆเนี่ยไม่ลง ต้องขยายรูนิดนึง อืมเข้าแล้วนะ สีเหลืองเข้านี้นะ นี่ เอาแผ่นอันนี้ใส่เข้าไปก่อน แผ่นอันนี้ใส่เข้าไปก่อน นี่มันจะมีรูเห็นไหมมันจะมีรูนอกรูใน เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนะว่ามันคืออะไรยังไงนะเพราะว่ามีคนถามอยู่ว่าพวงมาลัยมันใส่ไม่ได้ อ่ามีรูนอกรูในดูดีนะเดี๋ยวตอนใส่เราค่อยว่ากัน อ่ะใส่สายแต่สีเหลืองเข้าไปเสร็จเอาสกอตเทปพันนะครับกันมันช็อตกันนะ เนี่ยไม่งั้นโดนแล้วมันก็จะลั่นแบบเนี้ย เสร็จแล้วเราก็เอาสีดำเนี่ยเสียบไว้กับไอแผ่นนี้ นี่ สีดำเสียบไว้แผ่นนี้แล้วก็ประกบลงไปครับประกบไว้กับคอก่อนมันจะมีรูรูเขาอยู่อ่ะพอเห็นรูเสร็จแล้วก็ใส่ให้ตรงรูนะ ไอแผ่นไอไอคอเราเนี่ยน่าจะเป็นรูใน ก็ หกเหลี่ยมตัวยาวที่ต้องใช้ตัวยาวเพราะว่าตัวสั้นไขยากเราแทงทะลุรูบนลงไปได้นะตัวยาวเนี่ย ไขลงไปหน่อยหนึ่งก่อนนะอย่าเพิ่งเยอะแล้วไขตัวล่างก่อนให้มัน ไขตัวที่สองก่อนให้มันไอ้นี่ได้ให้มันประคองกันได้นะว่ามันจะได้ลงรูนะ
เสร็จแล้วเราก็ไขรูที่เหลือครับ ไขน็อตที่เหลือ อย่าเพิ่งไขแน่นอย่างที่ผมบอกมันจะได้ไอ้นี่ได้บังคับได้ ลงหมดแล้วครับ แล้วก็ไขให้แน่นนะทุกตัว เดี๋ยวเราอัดน็อตเดี๋ยวเราอัดน็อตอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะประกบ คอพวงมาลัยไอ้ประกบพวงมาลัยด้านบนให้ดูก่อนนะว่ามันสูงแค่ไหนนะ นี่นะครับพวงมาลัยด้านบนนะ ไขน็อตหน่อย อ่ะโอเค อ่ะผมจะให้ดูนะ เราใส่คอเราใส่คอพับขึ้นมาแล้วนะ ให้ดูว่ามันต่างกันแค่ไหนนี่เมื่อสักครู่เนี้ยปลายนิ้วเราถึงตอนเนี้ยไม่ถึงแล้ว ต้องปลายนิ้วกลางอะเห็นไหมไม่ถึงแล้ว อ่ะวัดนะ จากปลายก้านด้านล่างนะครับ หกนิ้วเกือบครึ่งนะ เห็นไหมจากสี่นิ้วนะครับขึ้นมาอีกสองขึ้นมาอีกนิ้วครึ่ง ขึ้นมาอีกสองนิ้วเกือบครึ่งนะครับเนี่ย จากเดิมเนี่ยอ๋อไม่ถึงไม่ถึงขึ้นมาอีกสองนิ้วจากเดิมอ่ะสี่นิ้วตอนนี้ขึ้นมาเป็นหกนิ้วนะครับก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครบอกโอเคก็ได้ก็ได้แต่ถ้าเป็นก้านเตี้ยเนี่ยมันก็จะแบนลงไปอีกหน่อยเหมือนคันที่ผมใส่ ซี ดี แหละอ่ะคราวนี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ให้ดูนะว่าระยะประมาณนี้นะ เดี๋ยว ไขน็อตให้แน่นก่อนคลายมันออกมาก่อนนี่ผมผมใส่เนี่ยผมอยากให้เห็นเฉยๆนะว่ามัน เป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมอัดน็อตตัวล่างให้แน่นก่อน เวลาอัดน็อตเนี่ยเอาประแจ หกเหลี่ยมที่เขาแถมมาให้นะครับไขนะ เพราะว่า หัวมันใหญ่กว่า ไม่รู้ของผมหัวมันเล็กหัวมันเล็กกว่าหน่อยนึงเดี๋ยวหัวมันจะแตกไขสลับนะครับอย่างที่บอกนะ สลับ ตรงข้ามกันนะครับมันจะได้แน่นนะ อืม โอเคแน่นละ ทีนี้ก็แป้นแต่ แป้นแต่นาดี้นะ
เหมือนเดิมนะครับพวงมาลัยนาดี้นะครับกับแป้นแต่นาดี้นะเราพยายามบีบเหล็กเข้าไปก่อนนะครับเพื่อให้ตัวแป้นแต่มันเข้าไปด้านในนะ สายแต่เนี่ยเหมือนเดิมนะครับผมไม่ค่อยอยากจะตัดของคอออกนะไม่รู้เป็นโรคอะไรเหมือนกัน <laughs> เอาสายที่เขาแถมมาให้นะครับตัดออกนะแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็พันนะพันพันสายสีดำนะครับ ปลายข้างหนึ่งปอกนะครับปอกยาวๆหน่อยนะเพื่อที่เราจะเอาไอ้ สายไฟเส้นนี้มาม้วนไว้กับแกนข้างพวงมาลัยนะครับไม่ใช่ข้างพวงมาลัยขออภัยข้างแป้นแต่นะครับ
ม้วนเข้าไปหลายๆรอบหน่อยนะ แล้วก็พยายามดูดีๆนะครับ อย่าให้มันไปโดนตรงกลางนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแต่มันจะลั่นนะครับ ม้วนม้วนม้วนใส่เข้าไป เวลาเรากดลงนะครับ เบียดริมๆหน่อยนะ ส่วนสีเหลืองเนี่ยเสียบตรงแกนตรงกลางนะครับ ยกคอขึ้นนิดนึงนะ แล้วก็เสียบดู พอเสียบเสร็จนะครับ ลองลองกดแต่ลงไปดูนะครับ ว่ามันเอ้ยกดคอพับลงไปดูนะ ว่ามันดังไหม ไม่ลั่นก็โอเคครับ เป็นอันใช้ได้ครับ ยัดแป้นแต่ลงไปให้ได้นะครับ ค่อยๆเขี่ยเหล็กนะครับ ดูสายไฟดีๆนะ ผมเคยมาหลายคันแล้ว ใส่แล้วสายไฟมันเบียดด้านข้างเงี้ย บางทีกดแต่ดังบ้างไม่ดังบ้างนะครับ หรืออยู่ดีลั่นเองนะครับ ระวังนิดนึงนะ ลองดูครับ พยายามค่อยๆยัดลงไป พอได้ที่แล้วเนี่ย เราเอามือจับพวงมาลัยไว้ แล้วก็ไขน็อตสองตัวนะครับ ตัวเดียวเอาไม่อยู่นะ ตัวเดียวมันชอบหมุนนะครับ ไขน็อตสองตัวนะ แล้วก็ไขน็อตประคองก่อน อย่าเพิ่งไขลงไปสุดนะครับ พอได้ที่แล้วเราค่อยยิงลงไปให้สุดนะ
เนี่ยครับนะ ยกก็อย่างนี้ นะ คาเลยเห็นไหม อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสวยหน่อย
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ